โสดแต่ไม่ได้ตั้งใจ ฉันทำเพลงที่ไม่ได้ตั้งใจโสด ที่มองมาจากท้องฟ้าไม่มีใครมาโสดเดียวเดียวรอนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจโสดคนที่ฉันโสดโสดไม่ได้ตั้งใจ โสดแต่ไม่ได้ตั้งใจ ยังไงครับตัวละครลับของเราชื่ออะไรกันบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อขิงค่ะ สวัสดีค่ะ แพรไหมค่ะ อ๋อ พี่ช่วงนี้โสดๆมันก็
ก็เงาเงา
เหงาๆสงสัยต้องไปขอพรพระ
ยังไงครับน้องแพรใหม่
เราจะไปยังไงดีอะสงสัยต้องบึ๊ด
พาย
บึ๊ด
พายอะไร
บึ๊ด บึ๊ดจำบึ๊ด
บึ้
บึ๊ดจำบึ๊ดเฮ้เฮ้บึ๊ด
จำบึ้ จำเชิญน้อง ส่งโชว์ต่อไปนะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
ว่างจากงานวานไทยจะร้อยมาลายใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่งนุ่งผ้าถุงไทยเดิมหน้า สวย ด้วยแดดแรงแก้มแดงไม่แต่งเติมเจ้ ไม่เคยเหินเติมต่อดินสอพอง ช่างขยันการเรือนมิแช่เชือนหน้าที่สิ่งที่ดีที่ควร เฝ้าถนอมหอมนวลหอมหวนทวนลมทุ่งหนุ่มก็มุ่งหมายปองค่ำลง ก็เข้าเรือนฟังแม่ เตือนให้ไตรตรองหากมีชายไม้ปองระวังเจอของเหลือเด่น แน่ดอกบัวที่อยู่ในสา จะบานคอยพระหรือบานคอยเน ถ้าบานคอยพี่ ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี เรณูนคร ที่นี้ฉันมีมนต์ขลัง ได้พบนวลนางดังเหมือนต้องมนต์แน่นิ่ง น้องนุ่งสิ้นไหม ไว้ผมมวยสวยเพลิดพริง พี่รักเจ้าแล้วแท้จริงสาวเวียงพิงแห่งแดนอีสาน เราเคยสัมพันธ์ พลอดรักเมื่อคราหน้าหนาวคืนฟ้าสกาวเหน็บหนาวน้ำค้างเนื้อนั้น เพราะได้เคียงน้องถึงต้องหนาวตายไม่หวาดหวั่น รุ่งสางต้องร้างไกลกัน สุดหวั่นไหว ก่อนลา ผ้าป่วยร้อยผืน ไม่ชื่นเหมือนน้องอยู่ไกล ดูดผูกร้อยไห ไม่คลายหนาวได้ หรอกนา ห่างน้องที่ต้องหนาวหนักอุรา คอยนับวันเวลา จะกลับมาโอบไอรักเก่า เย็นลมเหมัน ผ่านพันยิ่งพาสะท้อน โอ้น้องบางอ่อนก่อนนั้นเคยกอดเคียงเจ้า ครั้นเที่ยวชมงานพระธาตุพนมยามหน้าหนาว พี่ยังไม่ลืมนงเยาว์โอ้แม่สาว เรโน ล่องใต้ไปตามเสียงเพลง กล่อมบรรเลงเป็นเพลงเร้าใจ มนต์รักจากแคว้นแดนถิ่นแห่งถิ่นบุงามาลัยเมืองใต้เคยเยือนเหมือนท่องวิมาน ล่องใต้ได้เป็นขวัญตา ท่องเที่ยวมารื่นรมสำราญ งามทั้งโขดเขาแนวไพรจับใจห้วยน้องคลองทานเกาะแก่งสถานอันวิไล โอ้ชุมพรขอพรที่แสนสุดดี สุราษฎร์ธานีเมืองคนดีจึงสุขสดใส นครศรีธรรมราชอยากประกาศถ้อยคำเกลือไกร กระบี่สุขสดใสฝากหัวใจของพี่ไม้ปองโอ้พังงาพัดอุราให้พี่งงงัน ภูเก็ตเกาะสวรรค์วิลาวันหนึ่งไม่มีสองระนองน้องจ๋า พระน้ำตาของพี่ตกนองก็ต้องจากน้องจากระนองมาทั้งน้ำตาโอ้เมืองตรังเหมือนจะยังให้พี่ติดตรึง แต่คิดถึงพัทลุงและสงขลาสตูลปัตตานียะลาโสภีตรึงตรา โอ้บางนารา มีวาสนา คงมา อีกที
ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับการแสดงแรกของเรานะครับกับสงกรานต์ Road to the World ครับน้องๆจากโรงเรียนโยธินบูรณะนะครับก็เป็นน้องๆจากรายการชิงช้าสวรรค์เนาะใครที่ตามดูตามเชียร์กันอยู่น่าจะเคยเชียร์รวมถึงเห็นฝี